โอเคค่ะ เราเมื่อกี้เราเรียนกันไปสามสี่ตัวแล้ว ก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า รายได้รายได้รับล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รายได้ค้างรับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนตัวที่ห้าคือวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป โอเค เราจะมาเริ่มตัวที่ห้ากันเลยนะ วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ มันคือเหมือนกับว่ามีลักษณะ วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ มีลักษณะเหมือนกับว่าเมื่อเราซื้อวัสดุอ่ะเข้ามาใช่ไหม เมื่อเราซื้อวัสดุเข้ามา เราก็จะบันทึกมีลักษณะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการ คือเหมือนกับว่าเราซื้อวัสดุสำนักงานเข้ามา อย่างเช่นซื้อปากกาดินสออย่างลบอย่างเงี้ยเข้ามาตอนแรก มันก็จะเป็นวัสดุวัสดุสิ้นเปลืองถูกปะ มันจะเป็นวัสดุสิ้นเปลือง มีลักษณะเป็นสินทรัพย์ เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการ แต่เมื่อวัสดุเหล่านั้นอะอย่างเช่น เราซื้อปากกาเข้ามาสมมติสิบแท่ง ไอ้ปากกาสิบแท่งนั้นอะมันก็เหมือนกับเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการ คือเป็นวัสดุสิ้นเปลือง เมื่อเราใช้วัสดุพวกนี้ไปอะ เบิกมีคนเบิกปากกามาใช้ไป หรือเมื่อเราใช้วัสดุพวกนี้ไปแล้วอ่ะ ก็จะเปลี่ยนจากวัสดุสิ้นเปลืองอ่ะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป ซึ่งมีลักษณะเป็นค่าใช้จ่าย ก็คือเมื่อใช้ไปใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป ซึ่งมีลักษณะเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ เข้าใจปะ เหมือนกับว่าพอเราซื้อเหมือนกับไอ้สินสินทรัพย์พวกเนี้ยมันเป็นวัสดุที่ใช้ไปแล้วหมดไปอ่ะ พอตอนแรกเราซื้อเข้ามาปากกาใช่ไหม เราก็บันทึกไว้เป็นวัสดุสิ้นเปลือง เมื่อมีคนเบิกไปใช้แล้วใช้หมดไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการอย่างเงี้ย เป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป โดยการคำนวณหาวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป คืออันแรกเลยวัสดุสิ้นเปลือง ยกมาต้นงวด วัสดุสิ้นเปลืองอ่ะมีลักษณะเป็นสินทรัพย์ของกิจการใช่ป่ะ ก็คือตอนแรกอ่ะอย่างสมมติ อ่ะตอนแรก เดี๋ยวดูการคำนวณก่อนนะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำอยู่แล้ว จะได้เข้าใจมากขึ้น วัสดุสิ้นเปลืองยกมาต้นงวด ก็คือต้นงวดอ่ะมีวัสดุสิ้นเปลืองอยู่เหลืออยู่เท่าไหร่ ก็จะบวกกับวัสดุสิ้นเปลืองที่ซื้อมาระหว่างงวด ในระหว่างงวดอ่ะซื้อซื้อมันเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นวัสดุสิ้นเปลืองที่มีอยู่ทั้งสิ้น ในมือตอนนี้เท่าไหร่ เสร็จแล้วก็หักวัสดุสิ้นเปลือง คงเหลือ ก็คือ ว่าพอสิ้นงวดใช่ไหมเราก็จะมานับดู คือโดยปกติแล้วอ่ะพอสิ้นงวด กิจการก็จะทำการนับดูว่ามีวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือ วัสดุสิ้นเปลืองคงเหลืออยู่เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บเรามาหักกับวัสดุสิ้นเปลืองที่มีอยู่ทั้งสิ้น ก็จะได้เป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป อันนี้เราก็จะเอาไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ คือเราต้องการจะหาว่าตอนแรกอะเรามีวัสดุสิ้นเปลืองอยู่เท่าไหร่ แล้วทั้งงวดบัญชีเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ คือหาวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเพื่อไปบันทึกบัญชี เปลี่ยนวัสดุสิ้นเปลืองที่เป็นสินทรัพย์ตอนแรกอะมาเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป โดยวิธีการหาวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปง่ายๆเลยนะ เอาสูตรง่ายๆเลยก็คือต้นงวด ก็คือวัสดุสิ้นเปลืองยกมาต้นงวดถูกปะบวกกับซื้อ ซื้อคือวัสดุสิ้นเปลืองที่ซื้อมาระหว่างงวด หักกับอะไร หักกับที่เหลืออยู่ถูกปะ ก็จะได้ที่ ใช้ไป โอเคปะ ง่ายๆก็คือต้นงวดบวกกับซื้อ ต้นงวดบวกกับซื้อ ก็ได้วัสดุสิ้นเปลืองที่มีอยู่ทั้งสิ้น เสร็จแล้วหักกับคงเหลือปลายงวดถูกปะ ก็จะได้วัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ไป อ่ะ เราลองมาดู เราลองมา โดยการบันทึกบัญชีของวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเนี่ยมีสองวิธี คือบันทึกเป็นสินทรัพย์ก่อนตอนแรก หรือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย อันนี้ดูคร่าวๆก่อน เรามาดูโจทย์จะได้เข้าใจมากขึ้น คือ ในวันที่ สิบหก มีนา ห้าสาม กิจการได้ซื้อวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานคือเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช่ปะ พวกกระดาษ ปากกา เหมือนซื้อมาใช้แล้วก็หมดไป ยางลบดินสออะไรอย่างเงี้ย จำนวน เก้าพัน บาท แต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าสาม กิจการได้ทำการตรวจนับ พบว่าวัสดุสำนักงานที่คงเหลืออยู่มีจำนวน สองพัน บาท อ่ะ ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชี เราต้องคำนวณอะไรให้ได้ก่อน วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปถูกปะ ตามฟอร์มอันนี้ ตามฟอร์มอันนี้ อ่า ตอนแรก วัสดุสิ้นเปลืองยกมาต้นงวดมีไหม ไม่มีถูกปะ เพราะโจทย์ไม่ได้บอก บอกว่าในวันที่ สิบหก มีนาซื้อเลยถูกปะ ยกมาต้นงวดไม่มีก็ขีดเป็นศูนย์ บวกกับวัสดุสิ้นเปลืองที่ซื้อมาระหว่างงวด คือในวันที่ สิบหก มีนาปี ห้าสาม คือในระหว่างงวด กิจการได้ซื้อวัสดุสำนักงานจำนวน เก้าพัน บาท แสดงว่าซื้อมาระหว่างงวด เก้าพัน บาท ถูกปะ เพราะฉะนั้นแล้ววัสดุสิ้นเปลืองที่มีอยู่ทั้งสิ้นก็คือเอา เก้าพัน บวกกับศูนย์ก็เป็น เก้าพัน บาท ถูกไหม อ่า ต่อมาบอกว่า พอวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คือวันสิ้นงวดบัญชี กิจการได้ทำการตรวจนับวัสดุสำนักงานที่ยังคงเหลืออยู่ มีจำนวน สองพัน บาท ถูกปะ คงเหลืออยู่แสดงว่าณวันสิ้นงวดอ่ะ มีเหลืออยู่ สองพัน บาท แสดงว่าวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือ สองพัน บาท ถูกปะ อืม เสร็จปุ๊บ วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป เป็นเท่าไหร่ เอา เก้าพัน ถูกปะ ขีดผิด เก้าพัน ลบกับ สองพัน เหลือ เจ็ดพัน ถูกปะ เหลือ เจ็ดพัน แสดงว่าวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ ในงวดนี้คือ เจ็ดพัน ถูกไหม ในงวดของปี ห้าสาม คือ เจ็ดพัน บาทนะ โอเค เมื่อ อ่ะ หรือว่าเราจะใช้สูตรเมื่อกี้ของเราก็ได้ ที่เป็นสูตรสั้นๆ ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ ลองดู ต้นงวดไม่มีถูกปะ ซื้อ ซื้อ เก้าพัน ปลายงวด เหลือ นับได้ สองพัน เพราะฉะนั้นใช้ไป เจ็ดพัน ได้เหมือนกัน โอเคปะ อันนี้จะเป็นแบบแสดงวิธีทำให้ดู แต่อันนี้จะเป็นแบบคิดแบบรวดเร็ว โอเคปะ อ่ะ แล้วบันทึกบัญชียังไง เมื่อกี้บอกว่าการบันทึกบัญชีมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกคือบันทึกเป็นสินทรัพย์ คือวัสดุสิ้นเปลือง กับแบบที่สองคือบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย แบบแรกคือการบันทึกเป็นสินทรัพย์ การบันทึกเป็นสินทรัพย์ คือการบันทึกแบบ การบันทึกเป็นสินทรัพย์ คือการบันทึกเป็นวัสดุสิ้นเปลืองถูกปะ คือเหมือนกับว่าตอนแรกเลยอ่ะ ตอนที่เราซื้อเข้ามา เก้าพัน บาทเนี่ย นะ ตอนที่เราซื้อเข้ามา เก้าพัน บาทอ่ะ คือให้เราบันทึกเป็นสินทรัพย์ คือ อ่ะ เอางี้ก่อน ซื้อ เก้าพัน บาท ซื้อจ่ายอะไรไป จ่ายเงินสดถูกปะ แสดงว่าต้องอะไร เงินสดลดลงต้องเครดิตถูกปะ เครดิตเงินสดอะมาอยู่แล้วแน่ๆ เครดิตเงินสดมาอยู่แล้วแน่ๆ เก้าพัน แล้วเราเราจะเดบิตอะไร บันทึกเป็นสินทรัพย์ บันทึกเป็นสินทรัพย์ก็คือพี่บอกไปว่าให้บันทึกเป็นวัสดุสิ้นเปลืองถูกปะ ก็เดบิต วัสดุสิ้นเปลืองถูกปะ เก้าพัน อ่ะ วันที่ สิบหก มีนา นี่ วันที่ สิบหก มีนา เดบิตวัสดุสำนักงานถูกปะ ก็คือเดบิตวัสดุสำนักงาน เพราะว่าเราซื้ออะไรมา วัสดุสำนักงานถูกไหม เก้าพัน เครดิตเงินสด เก้าพัน เหมือนกัน อ่ะ ต่อมา พอณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราบอกว่าเราตรวจนับแล้วอะ สำ เอ่อ วัสดุสำนักงานคงเหลือแค่ สองพัน ถูกปะ ถ้าเราเขียนบัญชีแยกประเภทของวัสดุสำนักงาน วันที่ เอ่อ เราเดบิตถูกไหม เอ่อ มีนาคมวันที่ สิบหก เราเดบิตวัสดุสำนักงาน เก้าพัน แต่ว่าณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ไอ้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอ่ะ เราเหลือวัสดุสำนักงานอยู่แค่ สองพัน ถูกปะ แสดงว่าบัญชีวัสดุสำนักงานอันนี้เราต้องการให้มันโชว์ตามจริงก็คือแค่ สองพัน บาท ถูกปะ แล้วทำยังไงให้ เก้าพัน น่ะมาเป็น สองพัน ทำยังไงให้ เก้าพัน มาเป็น สองพัน ก็ต้องเครดิตออกถูกปะ เครดิตออกเท่าไหร่ เครดิตออก ห้าพัน ถูกปะ เอ้ย เจ็ดพัน ถูกปะ เครดิตออก เจ็ดพัน สามสิบเอ็ด อ่ะ เครดิตแล้วนะ สามสิบ ธันวาคมวันที่ สามสิบเอ็ด เราได้เครดิตแล้ว วัสดุสำนักงาน เจ็ดพัน ถูกปะ แล้วเดบิตอะไรล่ะ คือ เจ็ดพัน เนี่ย คืออะไร คือวัสดุสำนักงานที่เครดิตออกจากสินทรัพย์ลดลง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถูกใช้ไปแล้ว ถูกปะ เมื่อมันถูกใช้ไปแล้ว มันก็ต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ ถูกปะ ก็เป็นวัสดุสำนักงาน ใช้ไป ธันวาคม สามสิบเอ็ด เจ็ดพัน โอเคปะ มันก็จะโผล่ไปอยู่ในวัสดุสำนักงานใช้ไป ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ เพราะฉะนั้นเวลาบันทึกบัญชีก็คือเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไป เจ็ดพัน เครดิตวัสดุสำนักงาน เจ็ดพัน เข้าใจปะ คือ อ่ะ อีกรอบนึง คือเหมือนกับว่า วันที่ สิบหก มีนาซื้อเข้ามา เก้าพัน ถูกปะ แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาตรวจนับแล้วเหลืออยู่แค่ สองพัน คือณวันที่ สิบหก มีนาวิธีที่หนึ่งคือบันทึกเป็นสินทรัพย์ คือเราจ่ายเงินสดซื้อไป เก้าพัน บาทถูกปะ แล้วก็เครดิตเงินสด เก้าพัน บาท เสร็จแล้วเราบอกว่าเราบันทึก เก้าพัน บาทเนี่ยเป็นสินทรัพย์ ก็คือวัสดุสำนักงาน บันทึกเป็นวัสดุสำนักงาน ซึ่งเป็นสินทรัพย์ เสร็จปุ๊บ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราบอกว่ากิจการทำการตรวจนับแล้วอ่ะ ไอ้วัสดุสำนักงานอ่ะ มันเหลืออยู่แค่ สองพัน เพราะฉะนั้นในบัญชีแยกประเภทอ่ะ ตอนแรกเราบันทึกไว้ เก้าพัน ถูกปะ แต่เมื่อ สามสิบเอ็ด มีนา สามสิบเอ็ด ธันวา เราเหลือแค่ สองพัน เพราะฉะนั้นเราต้องการโชว์ยอดวัสดุสำนักงานอ่ะ คือ สองพัน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องเครดิตออกไป เจ็ดพัน ถูกปะ เพื่อจะได้ เก้าพัน เหลือ สองพัน แล้วเครดิตวัสดุสำนักงานออกไป เจ็ดพัน มันเป็นค่าอะไรล่ะ มันเป็นค่าวัสดุสำนักงานใช้ไป ถูกปะ หรือถ้าไม่คิดแบบว่าให้เหลือ สองพัน อย่างนี้ก็ได้ เราก็คิดว่า อ่ะ พอวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอ่ะ สิ้นงวดอ่ะ ตอนแรกที่เราคำนวณกันไว้อ่ะ เราบอกว่าเรามีวัสดุสำวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ เจ็ดพัน คือเราใช้ไป เจ็ดพัน ถูกปะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราก็ต้อง พอนะวันที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ พอนี่ใช่ป่ะ พอ สิบหก มีนาใช่ป่ะ เราก็บันทึกวัสดุสิ้นเปลือง เก้าพัน เครดิตเงินสดถูกป่ะ พอวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอ่ะ เราบอกว่าเรามีวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ เจ็ดพัน ซึ่งวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปนี้เป็นค่าใช้จ่ายถูกป่ะ เราต้องรับรู้ค่าใช้จ่ายอ่ะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นต้องเดบิต วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปถูกป่ะ เจ็ดพัน แล้วเครดิตอะไรล่ะ คือเราตัด คือเราเบิกใช้วัสดุสิ้นเปลืองไปเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องไปลดวัสดุสิ้นเปลืองถูกปะ แล้วก็ต้องไปลดวัสดุสิ้นเปลือง เจ็ดพัน บาท ก็ได้ค่าเท่ากัน คือมันมีหลายวิธีคิดอะคิดยังไงก็ได้อะ อย่างเช่นวิธีคิดแรกที่พี่บอกว่า เราต้องการให้มันโชว์อ่ะ เจ็ดพัน เราต้องการให้มันโชว์แค่ สองพัน เพราะในโจทย์บอกว่าปลายงวดมันเหลืออยู่ สองพัน ถูกปะ เราต้องการให้มันโชว์อ่ะ สองพัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลดวัสดุสำนักงานออกอ่ะ เจ็ดพัน ซึ่ง เจ็ดพัน นี้อ่ะมันคืออะไร มันคือ ค่าใช้จ่ายถูกปะ คือมันถูกใช้ไปก็เป็นวัสดุสำนักงานใช้ไป หรือวิธีคิดที่สองคือ ตอนแรกอะเราบันทึกไว้เป็นวัสดุสิ้นเปลือง เก้าพัน เงิน แล้วก็จ่ายเงินสดออกไป แล้วเราบอกว่าในระหว่างงวดเราคิดออกมาแล้วนะ ว่ามีวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอะ คือเราใช้วัสดุสิ้นเปลืองอะไป เจ็ดพัน บาท เพราะฉะนั้นเราใช้ไปแล้วเราก็ต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายดีถูกปะ จะบันทึกเป็นสินทรัพย์อยู่ไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็คือ เดบิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป เจ็ดพัน เดบิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปแล้ว เราก็ต้องเครดิตวัสดุสิ้นเปลืองซึ่งเป็นสินทรัพย์ออกไป เจ็ดพัน เหมือนกัน ก็คือเป็นลดสินทรัพย์ เพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้ว โอเคปะ กับวิธีที่สองคือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย การบันทึก การบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย วิธีที่สองคือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย การบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายคือ ไอ้ณวันที่เราจ่ายซื้อ ณวันที่เราจ่ายซื้อวัสดุสำนักงานไป เก้าพัน บาทอะ เราก็เครดิตเงินสดถูกปะ เพราะว่าเราจ่ายเป็นเงินสดซื้อออกไป แล้วก็เครดิตเงินสดถูกปะ ก็เครดิตเงินสด แต่เดบิตเราเดบิตอะไร เราบอกว่าเราบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย เราก็เดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปถูกปะ ทั้งหมด เก้าพัน โอเคปะ ทั้งหมด เก้าพัน บาท เหมือนกับวิธีแรกเลย แต่วิธีที่สองเขาให้บันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ก็เลยบันทึกเป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปก่อน เก้าพัน เสร็จปุ๊บ เราก็ พอณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ปีห้า พอณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เรา อ่ะ เดี๋ยวบันทึกตัวทีให้ดูก่อน บัญชีแยกประเภทนะ วัสดุสำนักงานใช้ไป วัสดุสำนักงานใช้ไป วันที่ สิบหก มีนาเราเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปใช่ปะ มีนาคมวันที่ สิบหก เก้าพัน บาท โอเคปะ เก้าพัน บาท เสร็จปุ๊บ เก้าพัน บาท พอวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราบอกว่า เราอ่ะมีวัสดุ สำนักงานที่เหลืออยู่อ่ะ สองพัน บาท ถูกปะ แสดงว่าอะไร มีที่วิเอ่อเอาเอางี้เอาวิธีแรกก่อน คือ มีนาคม สิบหก เก้าพัน ถูกปะ แล้วเราบอกว่าเราคำนวณไว้แล้วอะว่าในงวดนี้อะว่าในงวดนี้อะเรามีวัสดุสำนักงานใช้ไปอะแค่ เจ็ดพัน เองนะ เพราะฉะนั้นแล้วคือเราต้องการให้ตรงนี้มันโชว์ เจ็ดพัน ถูกปะ พอเราคำนวณเอาไว้อะว่าเนี่ยวัสดุที่มีอยู่ทั้งหมด เก้าพัน จริง แต่เราเหลืออยู่ปลายงวดอะ สองพัน นะ เราแสดงว่าเราอะใช้ไปแค่ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันโชว์ว่าวัสดุสำนักงานใช้ไปอะแค่ เจ็ดพัน ทำยังไงให้ เก้าพัน เหลือ เจ็ดพัน ก็คือต้องหักออกถูกปะ ก็คือเคร เครดิตออก ธันวาคมวันที่ สามสิบเอ็ด เครดิตออก สองพัน ถูกปะ เครดิตออก สองพัน แล้วเครดิตออก เครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไปแล้ว สองพัน ไอ้ สองพัน นี้คือ เป็นวัสดุสำนักงานที่เรายังไม่ได้ใช้ไปถูกปะ วัสดุสำนักงานที่เรามีแต่ยังไม่ได้ใช้ไป เราก็เลยเรียกว่าเป็นวัสดุสำนักงานที่เป็นสินทรัพย์ถูกปะ ก็เป็นธันวาคม สามสิบเอ็ด สองพัน บาท อันนี้เข้าใจไหม อ่ะ แล้วเวลาลงบัญชีเราก็บอกว่าเครดิต เครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไป เดบิตวัสดุสำนักงาน ก็เดบิตวัสดุสำนักงาน สองพัน บาทใช่ไหม แล้วก็เครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไป สองพัน บาท อันนี้คือวิธีคิดแรก คือบอกว่า เราบันทึกวัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะ เก้าพัน บาท ถูกปะ แล้วเราบอกว่าเราคำนวณแล้วอ่ะในเดือนนี้อ่ะมีวัสดุสำนักงานใช้ไปแค่ เจ็ดพัน เราต้องการให้ยอดนี้โชว์ เจ็ดพัน ไม่ใช่ เก้าพัน เพราะฉะนั้นเราต้องหักออก สองพัน ถูกปะ ซึ่ง สองพัน เนี้ยเป็นวัสดุสำนักงาน แต่เรายังไม่ได้ใช้ถูกไหม เราก็ต้องไปเก็บเอาไว้เป็นสินทรัพย์ของเรา คือวัสดุสำนักงานใช้ไป ก็เลยได้เป็นเดบิตวัสดุสำนักงาน เครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไป หรือวิธีคิดที่สองคือ เราบอกว่าเราบันทึก เราบอกว่าตอนแรกอะ เราบันทึก วัสดุ สำนักงานใช้ไปใช่ป่ะ เราบันทึกวัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะมีนาคมวันที่สิบหกอ่ะ เก้าพัน บาท เราบอกว่า แล้วในโจทย์บอกเราว่า ในโจทย์บอกว่ากิจการได้ทำการตรวจพบ ตรวจนับพบว่าวัสดุสำนักงานที่เหลืออยู่คือ สองพัน แสดงว่า มันต้องการให้เราโชว์อันนี้อ่ะ สองพัน คือณวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ต้องการโชว์ตรงเนี้ย สองพัน ก็คือเดบิตวัสดุสำนักงาน สองพัน แล้วทีนี้จะเครดิตอะไรล่ะ ก็คือแสดงว่าวัสดุสำนักงานอ่ะเพิ่มขึ้น สองพัน แสดงว่าตอนแรกที่เราบันทึกอ่ะเป็นวัสดุสำนักงานใช้ไป เก้าพัน อ่ะ มันใช้ไปถึง เก้าพัน ไหม มันใช้ไม่ถึง เก้าพัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังมีวัสดุสำนักงานน่ะที่เหลือตอนปลายงวดอ่ะ สองพัน ถูกปะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราก็เลยบอกว่ามันใช้ไปไม่ถึงสอง เก้าพัน นะ มันใช้ไปแค่ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นมันก็เหลือที่ไม่ใช่วัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะ สองพัน มีค่าเท่ากันปะ มีค่าเท่ากับเมื่อกี้ไหม มันแล้วแต่วิธีคิดของของเราอ่ะ คือถ้าเราเข้าใจ concept อ่ะ มันพลิกแพลงได้ตลอดอยู่แล้วอ่ะ คือมัน ไปสู่การบันทึกบัญชีเดียวกันอ่ะ แต่แล้วแต่วิธีคิดของคนอ่ะ โอเคปะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองสรุปให้อีกทีนึงนะ คือ การบันทึกวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอ่ะ คือตอนแรกเลยอ่ะ มันเหมือนวัสดุสิ้นเปลืองอ่ะ มันเป็นลักษณะสินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการ คือเราซื้อปากกาซื้อดินสอซื้อยางลบเข้ามาในกิจการถูกปะ เสร็จปุ๊บเราก็เมื่อไอ้ของสิ่งนั้นมันถูกใช้แล้วหมดไปอ่ะ เราก็จะบันทึกจากสินทรัพย์เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ โอเคปะ ซึ่งการบันทึกบัญชีมีสองวิธีด้วยกัน คือหนึ่ง การบันทึกแบบบันทึกเป็นสินทรัพย์ กับการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย การบันทึกเป็นสินทรัพย์ หรือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ตัวอย่าง บอกว่าวันที่สิบหกอ่ะ มีวัสดุสำนักงานอยู่ เก้าพัน ถูกปะ แล้ววันที่สามสิบ ซื้อวัสดุสำนักงานเข้ามา เก้าพัน บาท เสร็จแล้ววันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอ่ะ เขาบอกว่าทำการตรวจนับ แล้วบอกว่าวัสดุสำนักงานอ่ะ มันเหลืออยู่ สองพัน บาท เราก็เลยมาคำนวณหาว่า แล้วในงวดปีห้าสามนี้อ่ะ เราใช้วัสดุสำนักงานไปเท่าไหร่ เราก็บอกว่าต้นงวด ต้นงวดเราไม่มีถูกไหม ต้นงวดไม่มี ต้นงวดไม่มี บวกกับวัสดุที่ซื้อมากลางงวดก็คือ เก้าพัน วัสดุที่มีอยู่ก็คือ เก้าพัน หักกับวัสดุคงเหลือปลายงวดก็คือ สองพัน แสดงว่าวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปทั้งหมดอ่ะ เจ็ดพัน บาท เมื่อใช้วัสดุสิ้นเปลืองไปทั้งหมด เจ็ดพัน บาท เราก็มีวิธีการบันทึกบัญชีได้สองแบบ แบบแรกคือการบันทึกเป็นสินทรัพย์ การบันทึกเป็นสินทรัพย์ อันอันแรกนี้คงไม่งง คือการเดบิต คืออาจจ่ายเงินไปแน่ๆละเครดิตเงินสด เดบิตอะไรก็ดูวิธี วิธีที่หนึ่งคือบันทึกเป็นสินทรัพย์ ก็ให้บันทึกเป็นวัสดุสำนักงานซึ่งเป็นสินทรัพย์ถูกไหม บัญชีวัสดุสำนักงานซึ่งเป็นสินทรัพย์ เก้าพัน บาท เสร็จปุ๊บพอณปลายงวดเราบอกว่า วัสดุสำเราเราบอกว่า วัสดุสำนักงานนี้อ่ะ เราบอกว่า จากโจทย์บอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานับวัสดุสำนักงานได้เหลืออยู่แค่ สองพัน เพราะฉะนั้นวิธีคิดแรกคือตอนแรก สิบหก มีนาเรามีเราบันทึกวัสดุสำนักงาน เก้าพัน ถูกปะแล้วแล้วโจทย์บอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ มันเหลือวัสดุสำนักงานอยู่แค่ สองพัน เพราะฉะนั้นเราต้องการให้โชว์ยอดเหลือแค่ สองพัน เราทำยังไงให้ เก้าพัน มาเหลือ สองพัน ก็คือเครดิตวัสดุสำนักงานออกคือลดวัสดุสำนักงานออกไป เจ็ดพัน ใช่ไหม เพราะไอ้ เจ็ดพัน นี้มันทำไม มันคือส่วนที่เรา ส่วนที่เราใช้ไปตามที่เราคิดถูกปะเนี่ย มันเป็นส่วนที่เราใช้ไป เพราะฉะนั้นเครดิตวัสดุสำนักงานออก เจ็ดพัน ต้องเดบิตอะไร มันเป็นส่วนที่เราทำไมใช้ไป ก็เป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปถูกปะ เจ็ดพัน หรือวิธีคิดที่สองก็คือ วิธีคิดที่สองคือ วิธีคิดที่สองคือ มีนาคมวันที่สิบหกเราเรา เราทำการเพิ่มวัสดุสำนักงานซื้อวัสดุสำนักงาน เก้าพัน ถูกปะแล้วเราบอกว่าจากที่เราคำนวณน่ะเราบอกว่าเราใช้ไปอ่ะ เจ็ดพัน เราก็เลยบอกว่า วัสดุสำนักงานที่เราใช้ไปอ่ะคือเป็นค่าใช้จ่ายของเราอ่ะ เจ็ดพัน เพิ่มขึ้น เจ็ดพัน ถูกปะ เป็นใช้ไป เจ็ดพัน แล้วเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน ก็ต้องไปลดตัวสินทรัพย์ถูกปะตัวสินทรัพย์คือวัสดุที่ซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ได้ใช้ถูกปะคือ เจ็ดพัน บาทก็ได้ออกมาวิธีเดียวกันก็คือทำการเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปซึ่งเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนวัสดุสำนักงานอ่ะเป็นสินทรัพย์ โอเคไหม วิธีที่สองคือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย อันแรกคงไม่งงคือเดบิต คือเครดิตเงินสดแหละ เงินสดออกไปแน่ๆแล้วซื้อถูกปะแล้วก็เดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไป เพราะเราใช้วิธีที่สองคือการบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย เก้าพัน บาทถูกปะพอเสร็จปุ๊บ ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีวิธีคิดสองอย่างคือ มีนาคมวันที่ สิบหก เราลงบัญชีเป็นวัสดุสำนักงานใช้ไป เก้าพัน ถูกปะ แต่ว่าจากที่เราคำนวณทำไมนะ จากที่เราคำนวณอ่ะ เราใช้ไปแค่เท่าไหร่เอง เจ็ดพัน ถูกปะ เราใช้ไปแค่ เจ็ดพัน เราต้องการให้วัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะ เราโชว์ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเราต้องลดวัสดุสำนักงานใช้ไปออกถูกปะ คือ สองพัน สองพัน นี้คืออะไร คือวัสดุสำนักงานที่ยังไม่ได้ใช้ถูกปะ ก็เลยต้องไปเก็บเอาไว้ในวัสดุสำนักงาน ที่เป็นสินทรัพย์ ก็เลยเป็นเดบิตวัสดุสำนักงาน เครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไป วิธีที่คิดที่สองคือ เราตอนแรกเราเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปถูกปะ มีนาคม เก้าพัน เสร็จแล้ว ในโจทย์บอกว่าทำไม ในโจทย์บอกว่ากิจณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา กิจการนับวัสดุสำนักงานได้ สองพัน บาท แสดงว่าในบัญชีวัสดุสำนักงานอ่ะ ต้องแสดงยอด สองพัน บาทถูกปะ เราเดบิตสอง แล้วเดบิตวัสดุสำนักงานแล้ว สองพัน แล้วเราจะเครดิตอะไร ก็ต้องไปลดวัสดุสำนักงานใช้ไปถูกปะ เพราะว่าวัสดุสำนักงานมันเหลืออยู่ปลายงวดอ่ะ สองพัน แสดงว่ามันใช้ไปไม่ถึง เก้าพัน ถูกปะ มันใช้ มันใช้ไปแค่ เจ็ดพัน แล้วเหลืออีก สองพัน ก็คือต้องเครดิตออกอ่ะ คือเป็น คือไอ้ สองพัน เนี้ยมันไม่ใช่วัสดุสำนักงานใช้ไปอ่ะ มันเป็นวัสดุสำนักงาน เราก็ต้องเครดิตออกแบบเนี้ย คือวิธีคิด คิดแบบไหนก็ได้ ก็ได้ลงบัญชีเหมือนกัน คือเดบิตวัสดุสำนักงาน และเครดิตวัสดุสำนักงานใช้ไป สองพัน สองพัน นี้อ่ะมาจาก เก้าพัน ลบกับ เจ็ดพัน น่ะ โอเคไหม